สแกมเมอร์หมายถึง คนที่เขาเอารูปของฝรั่งหรือเอารูปของคนอื่นมาโชว์ว่าเป็นโปรไฟล์ของตัวเอง แล้วก็โชว์แล้วก็พูดคุยสานสัมพันธ์ พูดหวานล้อมให้เราหลงรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะส่งของมาให้คุณนะ ผมมีเงินนู่นนี่นั่นเป็นร้อยล้านจะส่งให้คุณมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ คนเรายังไม่เคยเจอกันไม่เคยเห็นกันแล้วจะส่งเงินมาให้ เราต้องคิดค่ะ เรา เราจะมาวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์ไม่ได้ว่าใครบ้าเราจะมาส่งเงินให้ฉันอะไรอย่างเงี้ยมารักวันสองวัน my dear my ที่รัก my อะไรเงี้ยมันไม่มีค่ะ ไม่มีในโลกออนไลน์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเจอกับปูนาอีกแล้วนะคะ วันนี้ปูนาจะมาเล่าประสบการณ์ แชร์ประสบการณ์ในการเส้นทางสายฝอนะคะ วันนี้ปูนาจะมาเล่า ให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก็คือคอนเทนต์วันนี้นะคะ หาแฟนฝรั่งจากที่ไหนนะคะ วันนี้ปูริสให้ปูริสมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ประมาณสามแผ่นนะคะ ปูนา จะเล่าให้เพื่อนฟังก่อนนะคะว่า ปูนาเริ่มเดินทางสายฝอมานี่ประมาณปีนี้ก็คือเข้าปีที่สี่ ปูนาเริ่มจากการ ที่ปูนาเลิกกันกับแฟนค่ะ ปูนาเลิกกันกับแฟน ทำให้ปูนาไม่เคยประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักค่ะ แล้วก็ คือไม่เข้าใจหรือว่าเรา อะไรก็ไม่ทราบนะคะ ก็คือวาสนาของเราไม่ค่อยดี ไม่เคยประสบผลสำเร็จในเรื่องของความรักสักที ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเขาหรือว่าเป็นเพราะเราทำให้เราต้องเลิกกันแยกทางกันค่ะ จากประสบการณ์วันนั้นทำให้ปูนา ก็กลับมาทบทวนแล้วก็คิดค่ะว่า เราต้องการอะไร ในชีวิตหรือว่าเราต้องการหาแฟนหรือว่าอะไรหรือว่ามีแฟนเราจะชอบคนไทยหรือว่าชอบฝรั่งชอบหนุ่มต่างชาติ ปูนาเลย มาคิดและตัดสินใจค่ะ ตอนนั้นก็ใช้เวลาโสดนะคะโสดมา ก่อนที่จะเริ่มเดินสายฝอก็ประมาณ หกเจ็ด เดือนค่ะ หลังจากที่ทำใจ <laughs> ทำใจแล้วก็ รู้จักรักตัวเองค่ะ รู้จักอยู่คนเดียวให้เป็น ตั้งเป้าหมายว่าในชีวิตนี้เราต้องการอะไรค่ะ แล้วถึงว่าเราชอบยังไง ชอบคนแบบไหน เราก็ตั้งเป้าหมายของเราไว้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็คือสิ่งที่ปูนาเห็นจากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เราเริ่มคิดว่า เออ หรือเราจะลองเดินเส้นทางสายฝอ ดูบ้างก็ไม่เสียหายอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนั้นปูนาก็อายุ ยี่สิบห้า ค่ะ ยี่สิบห้า ย่าง ยี่สิบหก ก็ไม่ใช่อายุน้อยๆแล้ว แล้วทีนี้ ก็เลยทำ ทำให้คิดเอออย่างน้อยก็ลองดูสักตั้งหนึ่งในชีวิตของเราดูค่ะว่า ลอง เดินเส้นทางนี้มันจะเป็นยังไง ปูนาจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า คือแชร์ประสบการณ์ค่ะว่าการหาแฟนฝรั่งได้จากที่ไหนบ้างนะคะ อันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของปูนาเองค่ะ ถ้าผิดยังไงก็ ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ อันนี้ก็ปูนา list มาก็คือปูนาศึกษาข้อมูลแล้วก็เอาประสบการณ์ของตัวเอง เข้าไปด้วยค่ะ เพื่อนๆสนใจนะคะ ไปติดตามกดติดตามกดไลค์ให้ปูนาด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะว่าเราจะหาแฟนฝรั่งได้จากที่ไหนค่ะ ก็คือหาแฟนฝรั่งออนไลน์ค่ะ หาแฟนฝรั่งออนไลน์นี่หมายถึงการ การหาจากเว็บไซต์หาคู่ dating ออนไลน์เว็บหาคู่เว็บหาคู่ต่างชาติ ก็คือการที่เราไปสมัครเป็นสมาชิกในเว็บเดทค่ะ แล้วก็กรอกข้อมูลคำถามของเว็บเดทแล้วก็เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะมี โปรไฟล์ของเราค่ะ เราเป็นสมาชิกของเว็บเดทนั้น สิ่งสำคัญในการเล่นเว็บเดทออนไลน์นะคะ ปูนาอยากจะแนะนำเพื่อนๆค่ะ ก็คือหนึ่ง ภาษาอังกฤษค่ะ ภาษาอังกฤษเป็นสิ่งจำเป็นในการใช้ติดต่อสื่อสารพูดคุยกับหนุ่มต่างชาตินะคะ ภาษาอังกฤษเป็นภาษาพื้นฐานค่ะ พื้นฐานเลยที่แบบว่า เราใช้ในการติดต่อไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่ต่างชาติอย่างเดียวนะคะ แบบหนุ่มโซนเอเชียเนี่ยค่ะเราก็ สามารถพูดคุยได้ค่ะ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ที่เราชอบนะคะ ก็คือ เก่งไหมในการพูดภาษาอังกฤษก็คือยังค่ะ พูดได้สื่อสารได้แล้วก็ไม่อายที่จะพูดค่ะ การเล่นเว็บเดทออนไลน์พื้นฐานของเราก็คือการใช้ภาษาค่ะ ควรได้ภาษาบ้าง แล้วก็สอง สองค่ะ การดาวน์โหลดแอป ที่ใช้ในการแปลภาษาค่ะ แอปที่ปูนาใช้มาตลอดก็คือ Google Translate ค่ะ ง่ายๆ Copy วาง แต่ ใช้ในการแชทเราก็ไม่ใช่ว่าจะ Copy วาง ว่าจะพูดอะไรไม่ไม่ได้เรียนรู้ในการเรียนภาษาศึกษาเพิ่มเติมในการใช้ภาษามันก็ ไม่ดีนะคะ เวลาเราเปิดกล้องพูดคุยกันกับเขาอย่างเงี้ยทำให้ให้เรา ไม่สามารถสื่อสารได้แล้วฟังเขาไม่เข้าใจไม่รู้ว่าจะตอบเขายังไงค่ะ แล้วก็ การ การแชทกับหนุ่มทางเว็บเดทออนไลน์เราสามารถแชทได้หลายคน หลายประเทศเราอยากไปประเทศไหนเราก็เลือกค่ะเลือกว่าเราต้องการแชท ฝั่งไหนอะไรเงี้ยฝั่งยุโรปอเมริกาแคนาดาออสเตรเลีย หรือว่าโซนเอเชียค่ะเราสามารถที่จะเลือกได้เพราะว่าเว็บเดท เปิดกว้างค่ะ ไม่ใช่ว่าเราเข้าเว็บเดทหาออนไลน์เราต้องการหา มันเป็นสิ่งที่ดีสมัยนี้มันมีโลกของการสื่อสารทำให้เรารู้จัก คนภายนอกได้เพิ่มขึ้นนะคะ เปลี่ยนทัศน เปลี่ยนทัศนคติของเราหลายๆอย่างในการพูดคุยโชว์ทัศนทัศนคติของเราหลายๆอย่างค่ะทำให้เรารู้จักคนหลายๆคนรู้จักคนได้มากขึ้นนะคะเป็นสิ่งที่ดีค่ะโลกออนไลน์สมัยนี้ แล้วก็ มีอีกอย่างนะคะก็คือการเรียนรู้ในการแชทออนไลน์ก็คือฟังพูดอ่านเขียนค่ะ เป็นสิ่งที่ ที่เบสิกแล้วก็ดีแก่ตัวเราด้วยค่ะเพราะว่าถ้าเราได้ภาษาอังกฤษเราสามารถพูดคุย กับเขาเข้าใจแล้วก็มันมีเสน่ห์ในในในแต่ละคนในการพูดภาษาค่ะแล้วก็เสน่ห์ของ ที่เราแสดงออกเวลาเราคุยวิดีโอคอลกับเขาทำให้ เหมือนเราแชร์ชีวิตประจำวันของเราหรือว่าเขาแชร์ชีวิตประจำวันของเขาให้เราเห็นได้ค่ะ แต่ข้อเสียในการแปลภาษานะคะ <laughs> ใช้ ใช้ Google แปลภาษาแรกๆปูก็ใช้ ปูนาก็ใช้ Google Translate แปลต่อแปลต่อบางทีมันก็ ไม่ ไม่ตรงคำถามไม่ตรงคำตอบไม่ตรงคำที่เราต้องการสื่อสารออกไป เราสามารถแปลให้เข้าใจได้ก็คือ เป็นข้อความสั้นๆแล้วก็เอามาแปล แล้วก็พิมพ์ข้อความสั้นๆแล้วก็ส่งกลับไปให้เขาถ้าเราแปลเป็นข้อความยาวๆ มันอาจจะไม่ตรง กับวัตถุประสงค์ที่เราต้องการสื่อสารนะคะเป็นสิ่งที่ <laughs> เป็นสิ่งที่กังวลนะคะว่าเราจะสื่อสารให้เขารู้เรื่องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ข้อสองนะคะ ก็คือรูปภาพค่ะรูปโปรไฟล์ของเรานั่นเอง รูปโปรไฟล์ของเราควรเป็นรูปที่ดูสดใสร่าเริง เอ่อไม่เศร้าไม่ไม่เอารูปที่ ที่อยู่ในที่เราโพสต์ใน Facebook ที่เป็นรูปเศร้าๆอะไรเงี้ยเราต้องการโชว์ว่าเอ้ยเราสดใสนะอะไรเงี้ย คือไม่มีใครที่จะอยากคุยกับคนที่เศร้าที่มีเรื่องเศร้ามีเรื่องทุกข์ใจมีเรื่องอะไรไม่เพราะชีวิตของเขาก็มีความเศร้าอยู่แล้วบางครั้งอะไรเงี้ยเขาไม่ต้องการที่จะพูดกับคนที่มีแต่เรื่องเศร้าๆอะไรเงี้ยเราควรที่จะพูดคุยกับเรื่องสนุกสนานแต่ก็จะมีบางโมเมนต์ที่เราพูดเรื่องเศร้าๆอย่างเงี้ยมัน มันก็มีค่ะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้บ่อยอะไรเงี้ยคุยออนไลน์ อ่า เราเราควรใช้รูปในการคือเห็น ครึ่งตัวเห็นเต็มตัวเป็นรูปเซลฟี่หรือว่ารูปเราไปทำกิจกรรมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือส่วนมากขอแค่มีเราไม่ใช่ว่าเอารูปเพื่อนแล้วก็ไปโพสต์ลงในเว็บเดทออนไลน์อันนี้ก็คือไม่ดีนะคะขอแค่ รูปเราคนเดียวค่ะ เวลาในการทำถ่ายรูปหรือว่ากิจกรรมอะไรต่างๆ ควรมีรูปเราคนเดียว สวยคนเดียวค่ะ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าสวยคนเดียวเลยค่ะ รูปเราคนเดียวจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ แล้วเราก็ควรเปลี่ยนรูป หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะ ในการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ หรือว่ารูปที่ว่าเราอัปเดตในเว็บเดทออนไลน์ เพราะว่าการที่เราเปลี่ยนรูป หนึ่งถึงสอง เดือนเปลี่ยนเปลี่ยนรูปหนึ่งครั้งก็คือเราสามารถจะได้เจอคนใหม่ๆ แล้วก็โปรไฟล์ของเราก็จะได้อัปเดตขึ้นค่ะ ก็คืออัปเดตนี่หมายถึงว่า คนอื่นสามารถเห็นเรามากขึ้น จะได้โชว์ว่าเรา active โปรไฟล์ของเราได้มากขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เรามีตัวเลือกที่มากขึ้นมากขึ้นที่ที่เราไม่มีการอัปเดตอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เวลาในการแชท ในแต่ละวันควรใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ ต่อวัน ถ้ามากกว่านั้นเราจะรู้สึกเหนื่อยและท้อ เอ่อ ก็เหมือนเราเล่น Facebook เล่น YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราเล่นทั้งวันเราจะรู้สึกเหนื่อย แต่ถ้าเราเล่นเพื่อความสนุกและเราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นจะเป็นสิ่งที่เรา ทำได้บ่อยๆ จนกว่าจะเจอคนที่ใช่ คนที่ต้องการมาเจอเราจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายๆอย่าง จะทำให้เราได้เจอ อ่า อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเป็นวาสนาด้วยนะคะ ปูนาเชื่อว่าถ้าเรามีวาสนาที่ดีต่อกัน แล้วก็ ศีลเราเสมอกัน เราจะได้พบได้เจอกัน และก็ได้อยู่ด้วยกันค่ะ แล้วก็ในเว็บเดทออนไลน์นะคะ จะมีจะมีสองแบบก็คือ หนึ่ง เสียเงิน สอง แบบไม่ได้เสียเงินนะคะ ปูนาจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า แบบเสียเงินเป็นยังไงนะคะ ก็คือแบบเสียเงินก็คือเราจ่ายเงินให้กับเว็บเดทค่ะ แล้วเราก็โปรไฟล์เราก็จะจะเด้งขึ้นไปอยู่ในช่วงบนๆ ผู้ชายก็จะสามารถเห็นเรา ได้มากกว่าที่เราเป็นแบบ standard ค่ะ เสียเงินก็จะมีแบบ Gold แล้วก็แบบพรีเมียมค่ะ เราสามารถส่งข้อความหาทุกคนได้ค่ะ เขาก็จะสามารถเห็นโปรไฟล์ของเรา ผู้ชายทั้งที่เป็น Gold พรีเมียมหรือ standard เราสามารถส่งข้อความหาทุกคน ทุกคนได้ค่ะ แต่ว่าอีกในส่วนอีกอีกแบบนึงก็คือแบบ ไม่เสียเงินเป็นแบบ standard เขาค่ะ ผู้หญิงส่วนมาก ผู้หญิงไทยส่วนมากก็คือจะชอบใช้แบบ standard ด้วยกันนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากลงทุนนะคะ ให้ผู้ชายเป็นคนลงทุน เป็นคนเปย์เรามากกว่า ที่ต้องการที่จะพูดคุยกับเรานะคะ แบบธรรมดาก็คือเรา ไม่สามารถที่จะส่งข้อเขาไม่สาถ้าเราส่งข้อความหาผู้ชายที่เป็น standard เหมือนกันกับเรา ผู้ชายจะไม่สามารถอ่านข้อความของเราได้ค่ะ แต่ถ้าเราส่งข้อความหาผู้ชายที่เป็นสมาชิกก็คือแบบโกหรือแบบพรีเมียม เขาจะสามารถเห็นข้อความของเราได้ค่ะ แล้วก็เราจะมี contact กัน แล้วก็มีการติดต่อสื่อสารกันค่ะ แต่การแชทกับฝรั่งแบบโกหรือแบบพรีเมียมเป็นก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าถือเป็นขั้นตอนในการดูผู้ชายเป็นอันดับแรกค่ะว่าเขาลงทุนไหม ถ้าเขาเป็นแบบ standard เขาไม่ลงทุนก็คือเขาไม่ได้จริงจังในการหาแฟนหรือว่าหาเพื่อนหรือว่าหาคนที่รู้จักในในออนในโลกออนไลน์จริงๆค่ะ เพราะว่าเขาไม่ไม่ยอมเสียเงิน ไม่ยอมเสียเงิน ไม่ยอม ที่จะโชว์ power ให้ผู้หญิงได้ดูค่ะ แต่ว่าผู้หญิงส่วนมากเราตามที่ปูนาเคยเล่นนะคะ ปูนาก็เล่นแบบธรรมดาค่ะ <laughs> ประหยัดค่ะช่วงนั้น ประหยัดไม่อยากเสียเงินแล้วก็เราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงเสียเงินต้องเป็นบัตรเครดิต ต้องมีบัตรเครดิต ต้องทำนู่นทำนี่หลายอย่างทำให้ปูนาไม่ไม่ไม่สมัครสมาชิกแบบเสียเงินนะคะ ปูนาใช้แบบธรรมดาค่ะ แล้วก็ควรคุยกับผู้ชายที่อยู่ในเว็บเดทออนไลน์สักพักหนึ่งนะคะ ถ้าเรารู้จักกันดีในระยะหนึ่งแล้ว เราสามารถย้ายผู้ชายคนที่เราต้องการคุยหรือว่าคนที่เราชอบนะคะ มาไว้ใน WhatsApp Skype Facebook ไลน์ เราสามารถที่ที่จะย้ายการติดต่อสื่อสารกันมาไว้ในในแอปอื่นค่ะ เพราะว่าเป็นการสะดวกในการพูดคุยติดต่อสื่อสารกันค่ะ แต่ว่าในความคิดเห็นของปูนาส่วนตัวเลยนะคะ ปูนาคิดว่า การพูดคุยกับผู้ชาย ผู้ชายผู้ชายส่วนมากเลยค่ะ จะพูดคุย ผู้ชายฝรั่งชอบใช้ WhatsApp Skype ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นไลน์เขาน่าจะไม่ค่อยรู้จัก ถ้าไม่ไม่มาไทยบ่อยๆ หรือว่ารู้จักกับคนไทยเขาจะไม่ใช้ไลน์กันนะคะ ส่วน Facebook ปูนาคิดว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวมากเลยค่ะ มีทั้งเพื่อนพี่น้องพ่อแม่ ถ้าจะเราเป็นเพื่อนกับฝรั่งใน Facebook ก็คือคนที่เรามั่นใจแล้วว่า เรารู้จักตัวตนของเขาดีพอก็สามารถเป็นเพื่อนกันใน Facebook อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวค่ะ ปูนาคิดว่าให้รู้จักกันดีมากกว่านี้ก่อนแล้วค่อยย้ายมาพูดคุยกันใน Facebook ค่ะ เราสามารถมีทางเลือกอื่นได้ค่ะ WhatsApp Skype หรือ ไลน์ ค่ะ เราสามารถพูดคุยกับเขาในในช่องทางอื่นได้ค่ะ แล้วก็ข้อสองนะคะก็คือการเจอฝรั่งในที่ ท่องเที่ยวเป็นการเจอฝรั่งในสถานที่ ท่องเที่ยวสถานที่ที่เขามาพักผ่อนที่ประเทศไทยเราค่ะ เอ่อมัน หรือว่าเรามี holiday หรือเราเรามีเวลาเราไปเที่ยวที่สถานที่ท่องเที่ยวแบบนั้นเช่น พัทยาเชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตกระบี่สมุย ในโซนนี้ค่ะที่ฝรั่งเขาไปกัน ที่เราจะสามารถที่เจอฝรั่งได้ เราเราสามารถที่จะเจอพูดคุยหรือสานสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้แรกๆเราอาจจะเป็นเพื่อนค่ะเป็นเพื่อนพูดคุยสนิทสนมต่อมาเราอาจจะเลื่อนสถานะความสัมพันธ์เป็นแฟนกันถ้าคนสองคนคิดเหมือนกันว่า เราน่าจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันชอบกันอยากเรียนรู้กันมากขึ้นก็คุยกันค่ะ ก็คุยกัน แล้วก็ขยับสถานะมาเป็นแฟนหรืออาจจะแต่งงาน มีสามีฝรั่ง นั่นเป็นความฝันของเรา <laughs> ปูนาจะมาเล่า ข้อดีข้อเสียของ การเจอฝรั่งทางออนไลน์หรือว่าตัวเป็นๆนะคะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวค่ะที่ที่ปูนา ศึกษามาแล้วก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะข้อดีที่เราจะพบกับ ฝรั่งออนไลน์นะคะก็จะมีข้อหนึ่ง คุยออนไลน์เราสามารถคุยได้ที่บ้านไม่ต้องออกไปข้างนอก แต่งหน้าสวยๆอยู่บ้านแล้วก็แชทกับฝรั่งหรือว่าวิดีโอคอลคุยกันอ๋อเขาจะได้เห็นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อสองคุยได้หลายประเทศแล้วก็คุยได้หลายคน มันเป็นสิ่งที่ ก็ตื่นเต้นนะคะ เจอผู้ชายหลายๆคน แต่เราไม่ได้คบไงคะเราแค่คุยเรามีสิทธิ์คุยเรามีสิทธิ์เลือก มันเป็นมันเป็นตัวเลือกค่ะมันไม่ใช่สมัยก่อนแล้วที่จะมาคุยผู้ชายคนเดียว คบผู้ชายคนเดียวเรายังไม่ได้เป็นแฟนกันเราเจอกันแค่ในโลกออนไลน์ค่ะ แล้วก็ข้อสามค่ะฝึกทักษะในการพิมพ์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  คิด อ่านแล้วก็จินตนาการตามที่เราคิดโชว์ไลฟ์สไตล์ให้เขาได้เห็นนะคะว่าเราคิดยังไงเราต้องการพูดอะไรศึกษาข้อมูลเราต้องถามอะไรเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำทำให้การคุยกันทุกวันมันไม่น่าเบื่อค่ะ ถ้าถึงจุดหนึ่งเราก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมเรารู้สึกน่าเบื่อจังเลยเราไม่รู้ว่าจะถามอะไรอันนี้ก็คือมันก็เหมือนเป็นการบ้านของวันวันหนึ่งเราต้องถามอะไรบ้างเป็นเป็นคำถามซ้ำๆเดิมๆเรื่องอะไรเล่าอะไรให้เขาฟังบ้างโชว์ไลฟ์สไตล์ของคุณวันนี้เจออะไรมาบ้างทำอะไรมาบ้างทำงานเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ข้อเสียในการ เจอฝรั่งออนไลน์นะคะก็อยากจะมาเตือนสาวๆค่ะข้อหนึ่ง อาจจะเจอสแกมเมอร์ สแกมเมอร์ สแกมเมอร์หมายถึง คนที่เขาเอารูปของฝรั่งหรือเอารูปของคนอื่นมาโชว์ว่าเป็นโปรไฟล์ของตัวเอง แล้วก็โชว์แล้วก็พูดคุยสานสัมพันธ์ พูดหวานล้อมให้เราหลงรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะส่งของมาให้คุณนะ ผมมีเงินนู่นนี่นั่นเป็นร้อยล้านจะส่งให้คุณมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ คนเรายังไม่เคยเจอกันไม่เคยเห็นกันแล้วจะส่งเงินมาให้ เราต้องคิดค่ะ เรา เราจะมาวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์ไม่ได้ว่าใครบ้าเราจะมาส่งเงินให้ฉันอะไรอย่างเงี้ยมารักวันสองวัน my dear my ที่รัก my อะไรเงี้ยมันไม่มีค่ะ ไม่มีในโลกออนไลน์ ผู้หญิงไทยเราจงฉลาดและก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็ข้อสองนะคะก็คือเจอฝรั่ง Holiday Girlfriend อันนี้มันแยกยากนะคะ Holiday Girlfriend แยกยากๆว่าคือเขาต้องการอะไรค่ะ ก็คือ Holiday Girlfriend หมายถึงว่าเขาต้องการมาเที่ยวที่ประเทศไทย แล้วเขาต้องการหาสาวไทยเป็นเพื่อนเที่ยวกับเขา แล้วพอเขาจบทริปนี้เขาก็ไม่ติดต่อ ฉันว่าเราเข้ากันไม่ได้ บ้าเหรอ เวลาเราอยู่ด้วยกัน เราเข้ากันได้ดีจะตายใช่ไหมคะ ผู้หญิงเราจะไม่จะไม่คิดแบบนั้น เขาเขาก็จะมีช่องทางของเขาว่า ในการพูดที่จะบอกเลิกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ถ้าครั้งถัดไปเขาก็จะแบบเปลี่ยนผู้หญิงคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉันจะมานู่นนี่สร้าง story ขึ้นมาใหม่ก็คือผู้ชายต้องการเปลี่ยนผู้หญิงนั่นเอง อันนี้ไม่จริงใจไม่เอาไม่เอา ข้อสามนะคะ ห้ามหลงคำหวานที่เขาพูดกับเราค่ะ ในโลกออนไลน์เราจะสามมันมันเชื่อได้ยากค่ะ แต่ว่าเราเราต้องมีสติค่ะ เราต้องมีสติในการพูดคุย ชอบได้แต่อย่าหลงรักค่ะ มันไม่ใช่ อยากจะเตือนเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เราก็จะมาในหัวข้อต่อไปค่ะ ข้อดีของการเจอฝรั่งตัวเป็นๆนะคะ อันนี้ปูนาจะมาเล่าให้ฟังก็คือ ได้เห็นไลฟ์ข้อหนึ่งค่ะ ได้เห็นไลฟ์สไตล์ของเขาว่าเขาใช้ชีวิตยังไง ในในเวลาเขามาเที่ยว เวลาเขาทำอะไรเงี้ย เราจะได้เห็นของเขาค่ะ แล้วก็ข้อสองได้เห็นว่าเขาปฏิบัติกับเรายังไง เวลาที่เราอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเข้ากันได้ดีไหม ได้ดีแค่ไหน ชอบไหม คุณชอบไหม ผู้หญิงชอบไหม ผู้ชายชอบไหม ก็จะประมาณนี้ค่ะ ข้อสามเราก็มีตัวเลือกนะคะ เราอยู่ในสถานที่เนาะทำไมเราจะไม่มีตัวเลือก เราสามารถเลือกได้ หนุ่ม ล่ำ มีอายุนิดนึงแต่มีเงิน หรือว่าสามารถ support เราได้ หลาย ๆ อย่างเราสามารถเลือกเองได้ค่ะ มีตัวเลือก เลือกได้ค่ะ เลือกได้ทุก ๆ อย่างเราสามารถเลือกเองได้ ในชีวิตของเราเราเป็นคนที่เลือกค่ะ เราจะไม่จมปักอยู่กับอะไร เราสามารถเลือกเอง อย่าไปโทษใครโทษดวงชะตาโชคชะตา เราเป็นคนที่สร้างโชคชะตาของเราขึ้นมาเองค่ะ แล้วก็ข้อเสียนะคะ ปูนาจะมาเล่าถึงข้อเสีย ข้อเสียที่เราได้เจอฝรั่งตัวเป็นๆก็คือข้อหนึ่ง เราต้องไปทำงานที่สถานที่ท่องเที่ยว ที่ฝรั่งชอบไปเที่ยว ทำงานนี่หมายถึงว่าเราไปทำงานโรงแรม ไปทำงานนวด ไปทำงาน คลับบาร์ เป็นแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ว่าเราจะอยู่ในสถานที่นั้นๆ แล้วก็ให้เราได้มีโอกาสที่จะออกได้ไปเจอผู้คน ได้เจอฝรั่งตัวเป็นๆ ได้พูดคุยกันตัวเป็นๆ ได้เห็นกัน เป็นๆเลยค่ะ ไม่ใช่แค่โลกออนไลน์ แล้วก็ข้อสอง เราต้องไป เที่ยวในสถานที่กลางคืนค่ะ กลางคืนนี่หมายถึงคลับ บาร์ ร้านอาหารนั่งชิล เราก็ต้องมีการดื่มแอลกอฮอล์บ้าง เพื่อเป็นการบิ้วอารมณ์ แล้วก็ ไม่ปล่อยเวลาไปเฉยๆ เราก็สามารถที่จะเหลือบมองผู้ชายจิกตา คุย ถ้าเขาชอบเขาก็ต้องเดินมาหาเรา หรือว่าเราเดินไปหาเขาค่ะ อันนี้ปูนาก็คือจะบอกเพื่อนๆเลยว่าไม่ต้องอายค่ะ เราเดินเส้นทางนี้ ไม่อายค่ะ จีบผู้ชายก่อนได้ไม่ผิด ไม่ผิด แล้วก็ข้อสามนะคะ ก็คือมีความเสี่ยงสูงที่เราจะได้เจอฝรั่งที่ไม่จริงจัง เพราะว่าเขามา holiday ค่ะ เราต้องเข้าใจว่าเขามา holiday เขาไม่ได้ต้องการมาหาแฟน คนผู้หญิงไทยส่วนมากที่เจอฝรั่งในสถานที่ท่องเที่ยวก็คือ ผู้หญิงคนนั้นเขาโชคดีค่ะ เขาได้โชคดีที่ได้เจอคนดี แล้วเจอคนที่รักเขาจริงๆ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรามีตัวเลือกเยอะ เราสามารถรอ เราสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่าง ที่เราจะได้เจอแล้วเปิดโอกาสให้ตัวเอง ปูนาก็จะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าการหาแฟนฝรั่งทั้งสองอย่างนี้เป็นความเสี่ยงทั้งสองอย่างเลยค่ะ เป็นความเสี่ยงเหมือนกัน แต่สิ่งสำคัญที่เราที่เราควรมีก็คือสติค่ะ สติเป็นสิ่ง แรกที่เราควรที่จะมีในการเดินเส้นทางนี้ค่ะ เพราะว่ามัน มันเป็นโลกที่เป็นโลกอีกใบหนึ่งที่เราไม่เคยเจอ แล้วก็เราเพิ่งเดินแล้วก็ศึกษา เราจะไม่ฝันเกินไปค่ะ เราจะไม่แบบว่าไปวิ่งเล่นในทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ เราควรที่จะ มีสติบ้าง คิดบ้าง ถ้าเพื่อนๆมีเพื่อนคนใดคนหนึ่งที่มีทัศนคติเหมือนเราที่ไม่ ที่ไม่ แอนตี้นะคะ สามารถที่จะปรึกษาหรือว่าคนที่เดินสายฝอด้วยกันสามารถปรึกษาได้ค่ะ ว่าเขาคิดยังไงเราเจอผู้ชายคนนี้เป็นยังไงพูดคุยให้คำปรึกษา เราจะไม่ไปวิ่งเล่นในทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะ สาวไทยไม่ควรจะวิ่งเล่นในทุ่งลาเวนเดอร์ฝันๆไปลมๆแล้งๆค่ะ เเราสามารถที่จะเจอ ทุกคนในการหาแฟนฝรั่งนี่ก็คือการใช้เวลานะคะ ไม่ใช่ว่าเจอปุบปับเป็นฝรั่งนี่เอาเลยมันไม่ใช่ค่ะ เราต้องเลือกคนที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเอง คุณจะชอบแบบไหนคุณเลือกแบบนั้นค่ะ เลือกแบบนั้นเลย ไม่ใช่ว่าเห็นฝรั่งแล้วกูเอาอย่างเดียวไม่ใช่ค่ะ บางทีฝรั่งก็ไม่ได้ดี ฝรั่งมีทั้งเจ้าชู้ คนเลวก็มี มีสารพัดในโลกใบนี้ ไม่ว่าฝรั่ง หรือคนไทย เหมือนกันค่ะ บางคนก็โอ้ฝรั่งไม่ค่อยเจ้าชู้นะอุ้ยฝรั่งบางคนก็เจ้าชู้ค่ะ เจ้าชู้ยิ่งกว่าคนไทยอีก แต่เราจะเจอหรือไม่เจอมันขึ้นอยู่กับเราค่ะ มันขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของเราเอง วันนี้ปูนาก็มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปของปูนาค่ะ ถ้ายังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คลิปของปูนาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ วันนี้มาเจอกันแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย